วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของ Merck Co กันครับ หนึ่งในบริษัทยายักษ์ใหญ่ของโลกที่กำลังยืนอยู่บนทางแยกครั้งสำคัญเลยทีเดียว หลายคนคงเคยได้ยินชื่อ Merck กันมาบ้างนะครับ แต่บริษัทนี้ไม่ใช่แค่ชื่อที่คุ้นหูนะ แต่เป็นเหมือนกับเสาหลักของวงการยาเลยก็ว่าได้ครับ มีประวัติศาสตร์ที่ยาวนาน แล้วก็เป็นรากฐานสำคัญของอุตสาหกรรมสุขภาพทั่วโลกมาตลอด เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่ส่วนแรกเลย มาดูกันว่าอะไรที่ทำให้ Merck ดูเป็นบริษัทที่แบบว่ามั่นคงสุดๆ ไปเลยในสายตาของหลายๆ คน พอมาดูที่ตัวเลขรายได้เนี่ย โอ้โห ภาพมันชัดเลยครับ กราฟนี้มันฟ้องเลยว่ายอดขายทั่วโลกของเขาเนี่ยเติบโตขึ้นเรื่อยๆ อย่างต่อเนื่องทุกปีเลย ซึ่งแน่นอนว่านี่คือสิ่งที่นักลงทุนชอบมาก เพราะมันสะท้อนถึงความมั่นคงของบริษัท แล้วอะไรที่ทำให้ Merck แตกต่างรู้ไหมครับ ก็คือกลยุทธ์ของเขา เขาไม่ได้ทุ่มทุกอย่างไปที่ยาตัวเดียว แต่เลือกที่จะกระจายความเสี่ยงไปในหลาย ๆ กลุ่มผลิตภัณฑ์ มีตั้งแต่ยารักษามะเร็ง วัคซีน ยาโรคหัวใจ ไปจนถึงเวชภัณฑ์สำหรับสัตว์เลยครับ เรียกว่าครอบคลุมมาก ๆ แต่ทีนี้ล่ะครับ ภายใต้ภาพลักษณ์ของความมั่นคงทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ย มันมีจุดอ่อนขนาดมหึมาซ่อนอยู่ เป็นเหมือนระเบิดเวลาที่กำลังนับถอยหลังเลยครับ เราลองมาแกะดูไส้ในของรายได้ก้อนโตๆนี้กันดีกว่าครับ ว่าจริงๆ แล้ว เครื่องยนต์ที่ขับเคลื่อนการเติบโตของ Merck เนี่ย มันคืออะไรกันแน่ และนี่คือคำตอบครับ 40%เยอะมากนะครับ รายได้เกือบครึ่งหนึ่งของบริษัทมาจากยาแค่ตัวเดียว นั่นก็คือยาต้านมะเร็งที่ชื่อว่าคีทรูดานั่นเอง และนี่คือใจกลางของความท้าทายครั้งนี้เลยครับ เพราะว่าสิทธิบัตรที่คอยคุ้มครองคีทรูดาอยู่เนี่ยกำลังจะหมดอายุลงในปี 2028 นั่นหมายความว่าหลังจากนั้น คู่แข่งจะสามารถผลิตยาสามัญออกมาขายแข่งได้ในราคาที่ถูกกว่าเยอะมาก นี่แหละครับที่เขาเรียกว่าหน้าผาสิทธิบัตร แล้ว Merck เขาจะแก้เกมนี้ยังไง เขามีกระสุนอะไรซ่อนไว้ในคลังบ้าง เราไปดูกันต่อเลยครับ ก่อนจะไปดูยาตัวใหม่ ๆ ของเขาเนี่ย เรามาทำความเข้าใจคำคำหนึ่งกันก่อนนะครับคำว่า R&D pipeline หรือแปลง่ายๆ ก็คือ สายการผลิตยาใหม่ๆ ที่กำลังอยู่ในขั้นตอนการวิจัยและพัฒนานั่นเอง นี่แหละครับ คือคำถามที่นักลงทุนทุกคนอยากรู้เลย ว่า Merck มียาตัวใหม่ๆ ในมือมากพอหรือเปล่า ที่จะมาอุดรูรั่วรายได้มหาศาลที่กำลังจะหายไปจากคีทรูดาได้ทันเวลา และดูเหมือนว่าเขาไม่ได้นิ่งนอนใจเลยนะครับ เอาแค่ปี 2024 ปีเดียวเนี่ย Merck เปิดโปรเจกต์ทดลองยาเฟส 3 ซึ่งเป็นเฟสสุดท้ายแล้วนะ ตั้ง 20 ตัวเนี่ย โห ครอบคลุมตั้งแต่ยากลุ่มมะเร็งไปจนถึงวัคซีน เรียกได้ว่าเร่งเครื่องกันเต็มที่เลยครับ แต่เรื่องมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะครับ เพราะการพัฒนายาตัวใหม่เนี่ย มันไม่ได้เกิดขึ้นในห้องแลบที่ตัดขาดจากโลกภายนอก Merck ยังต้องเจอกับศึกรอบด้านอีกด้วย อีกหนึ่งสมรภูมิที่หนักหนาไม่แพ้กัน ก็คือแรงกดดันจากภาครัฐครับ เพราะตอนนี้รัฐบาลทั่วโลกเลยพยายามจะคุมค่าใช้จ่ายด้านสาธารณสุขที่มันสูงขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งแน่นอนว่าหวยก็มาออกที่บริษัทยา โดยเฉพาะเรื่องการควบคุมราคายาครับ ถ้าจะให้เห็นภาพชัดๆ เลยก็ต้องดูกฎหมายตัวนี้ในอเมริกาครับ Inflation Reduction Act หรือ IRA กฎหมายตัวนี้ให้อำนาจรัฐบาลเข้าไปต่อรองราคายาที่ขายดีๆ ได้โดยตรงเลย ซึ่งมันก็กระทบกับกำไรของบริษัทเต็มๆ เรื่องทั้งหมดนี้มันก็เลยนำมาสู่คำถามเชิงกลยุทธ์ที่น่าสนใจมากครับ ว่ากลยุทธ์ของ Merck ที่มีสินค้าหลากหลายเนี่ย ตกลงมันเป็นจุดแข็งที่ช่วยกระจายความเสี่ยง หรือจริง ๆ แล้วมันคือจุดอ่อนที่ทำให้สู้คู่แข่งที่เขาทุ่มสุดตัวในตลาดเดียวไม่ได้กันแน่ แล้วเมื่อเจอสถานการณ์แบบนี้ นักลงทุนล่ะ เขามองเรื่องนี้ยังไง ถ้าเรามาดูที่กราฟหุ้น 5 ปีย้อนหลัง จะเห็นเลยว่าหุ้นของ Merck เนี่ยทำผลงานได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ตามหลังทั้งคู่แข่งในกลุ่มเดียวกัน แล้วก็ตลาดโดยรวมอย่าง S&P 500 ด้วยซ้ำ มันสะท้อนความกังวลของนักลงทุนได้ชัดเจนมากครับ พอมาถึงตรงนี้เราก็จะเห็นภาพสองด้านที่แตกต่างกันสุดขั้วเลยครับสำหรับอนาคตของ Merck ฝั่งที่มองบวกก็จะบอกว่า เฮ้ย พื้นฐานเขายังดีนะ รายได้ก็มั่นคง แถมยังมี R&D pipeline ที่แข็งแกร่งรออยู่เพียบ แต่อีกฝั่งที่มองในแง่ลบก็จะสวนกลับมาว่า แล้วปัญหาเรื่องการพึ่งคีทรูด้าตัวเดียวล่ะ แล้วหน้าผาสิทธิบัตรปี 2028 ที่กำลังจะมาถึงอีกล่ะ ยังไม่รวมแรงกดดันเรื่องราคาอีกนะ เรื่องราวของ Merck นี่เป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจมากเลยนะครับ มันทำให้เราเห็นว่า ต่อให้เป็นบริษัทยักษ์ใหญ่แค่ไหน ก็ไม่มีคำว่าง่าย ต้องเจอกับบททดสอบสำคัญอยู่เสมอ แล้วหลังจากที่ได้ฟังภาพรวมของ Merck กันไปแล้ว อยากให้เราไปเจาะลึกบริษัทไหนเป็นตัวต่อไป ลองบอกกันมาได้เลยนะครับ